สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มาดูเรื่องราวของเคอร์ติสโจนนะครับจ่อต่อสัญญาปรับบทบาทเป็นตัวรุกนะครับรวมไปถึง FSG หนุนคล็อปป์สองตลาดหลังจากนี้โรนัลโด้ซึ้งใจนะครับแฟนหงส์ให้กำลังใจติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ รถยนต์ Suzuki นะครับ Super Flash Deal แคมเปญลุ้นคุ้มสามต่อออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีหนึ่งปีหน้ารับดอกเบี้ยสุดพิเศษรับฟรีบัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทสนใจนะครับสอบถามได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand เลยถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ เจ็บคอไอมีเสมหะอย่าลืมยาแก้ไอตาขันตีส่วนกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุตาจอมทองช่วยได้ร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับ มาไล่เรียงกันนะครับก่อนอื่นผมพาไปดูเรื่องโปรแกรมการแข่งขันก่อนมีการปรับเปลี่ยนเวลาโปรแกรมในช่วงเดือนเอ่อมกราคมนิดหนึ่งนะคือวันวันแข่งน่าจะยังประมาณวันเดิมครับแต่ว่าบางคู่มีการปรับเวลาครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ อย่างเช่นคู่ของไบรตันเนี่ยนะครับก็เตะวันเสาร์ที่สิบสี่มกราครับก็ จะเตะสี่ทุ่มอ่าแต่สำคัญเลยครับ คือ คู่ ที่เจอกับเชลซีครับตอนแรกผมจำได้เลยว่ามันสี่ทุ่มแต่ว่ามันไม่แปลกครับโปรแกรมเขาจึงมีการปรับไปเรื่อยๆตาม ตามแบบการถ่ายทอดสดแต่อันนี้ปรับให้เตะเร็วขึ้นจากตอนแรกเตะกับเชลซีที่มันลงล็อกเอาไว้สี่ทุ่มอ่ะกลางๆไว้เนี่ย ลดลงมาเหลือหนึ่งทุ่มครึ่ง นะครับ ยี่สิบเอ็ดนะเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมเตะที่แอนฟิลด์เจอเชลซีหนึ่งทุ่มครึ่งตามเวลาเมืองไทย อ่าซึ่ง วันนี้เป็นวันที่ผมลงล็อกไว้แล้วด้วยนะครับว่าจะจัดแฟนมีตกับทาง อ่าพรีเมียมคลาสพิซซ่านะครับดังนั้นเออดีเลยแทนที่จะต้องไปเตะสี่ทุ่มแล้วก็กลับบ้านกันดึกเที่ยงคืนกว่าๆ เตะทุ่มครึ่งเนี่ยสามสี่ทุ่มก็จบแล้วจบงานก็จะได้แบบเดินทางกลับบ้านกันได้โดยที่ไม่ดึกมากไปมากไปด้วยผมว่า เวลาเนี่ยโอเคมากเลยนะฮะ นะส่วนเรื่องแฟนมีตเนี่ยติดตามรายละเอียดให้ดีครับตอนนี้ยังยัง เดี๋ยวรอพวกรายละเอียดให้มันครบถ้วนก่อนเดี๋ยวจะมาชี้แจงให้ทราบติดตามในช่องเอาไว้นะครับ ทีนี้มาดูกันที่แผนการไปตั้งแคมป์ที่ดูไบบ้างนะครับอัปเดตโดยทางเป๊ปไรเดอร์นะครับผู้ช่วยของเจอร์เก้นคล็อปนะ โดยเขาก็บอกว่าสาเหตุที่เลือกที่ดูไบเนี่ยนอกจากว่ามันใกล้กับกาตาร์แล้ว สามารถเดินทางจากกาตาร์มาดูไบได้แบบว่าโอ้แค่ข้ามน้ำข้ามทะเลนิดเดียวถึงเลยนะเห็นไหมเห็นในแผนที่ภาพไหมมันใกล้กันมากนะฮะ ดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กับกาตาร์เนี่ย แต่อีกเหตุผลหนึ่งก็คือด้วย เราทราบกันดีว่าประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พวกนี้เขาจะมีศูนย์ฝึกหรือว่าศูนย์ฝึกซ้อมที่มันแบบว่าครบถ้วน นะ ทั้งในเรื่องของสนามซ้อม สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมันแบบมันเป็นระดับ top อ่ะ อ่ามันเป็นระดับคุณภาพเลยระดับคุณภาพเลยนะฮะแล้วก็เหมาะอย่างยิ่งแก่การทั้งซ้อมได้ดีด้วย นะครับแล้วก็มาสร้าง atmosphere ก็คือสร้างบรรยากาศ แล้วก็สร้างความเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันให้กับทีมที่นี่แหละนะครับในบรรยากาศที่อบอุ่นแบบนี้นะ นี่คือสาเหตุที่มาเลือกเลือกที่นี่นะครับแต่แน่นอนอากาศที่ดูไบเนี่ยอุ่นกว่าอังกฤษมันทำให้การซ้อมเนี่ยมันจะเจอกับ ความยากกว่าการซ้อมในบรรยากาศที่คุ้นเคยแต่นั่นแหละมันไม่ได้ยากจนเกินไปแล้วก็เป็นเรื่องดีแก่การเตรียมทีมให้พร้อมสำหรับโปรแกรมที่จะมาแบบโอ้โหหลังจากเบรกบอลโลกก็จะคือโปรแกรมกลับมาเตะกันทีแบบเดิมเลยนะฮะ นอกจากนี้เป๊ปไรเดอร์ยังอัปเดตถึงสองคนนี้ด้วยนะฮะก็คือหนึ่งลุยดิอาสเนี่ยเป๊ปไรเดอร์บอกว่าถ้าไม่มีอะไรผิดคาดลุยดิอาสจะกลับมา ในช่วงแคมป์ดูไบเนี่ยคือจะซ้อมได้แล้วก็น่าจะฟิตพร้อมนะครับในช่วงแคมป์ที่ดูไบส่วน โชต้าเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบว่าอาการบาดเจ็บยาวกว่าน่าจะถึงเดือนมกราเลย อาจจะถึงปลายเดือนเลยด้วยซ้ำแต่เป๊ปไรเดอร์ก็บอกว่าแน่นอนเราจะเอาเขามาด้วยมาที่ดูไบด้วยมาเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยมาฟื้นฟูร่างกายที่นี่นะแล้วมันก็มันเป็นเรื่องดีนะสำหรับนักเตะที่เจ็บ แล้วก็ได้มาฟื้นฟูร่างกายต่างถิ่นต่างบรรยากาศอะไรแบบนี้มันก็เป็นแบบเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็เป็นทำให้นักเตะมีจิตใจที่ดีขึ้นด้วยได้ นะครับดังนั้นโชต้าก็อาจจะยังไม่พร้อมครับในช่วงที่ดูไบแต่ก็จะหนีบมาด้วยนะฮะย้ำอีกทีหนึ่งหนีบมาฟื้นฟูร่างกายที่นี่ด้วย โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ผมเอาประเด็นที่สำคัญสำคัญคัดมาให้แล้วก็มาดูกันที่เรื่องของไมเคิลโอลิเวอร์กันบ้างมีรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับ สื่อ สาย gossip นะครับเขาบอกว่าไมเคิลโอลิเวอร์ได้มีการขอโทษเจอร์เก้นคล็อป จากเกมที่เราแพ้อาร์เซนอลสองต่อสามเพิ่งมาขอโทษนะ โดยขอโทษเจอร์เก้นคล็อป เขาบอกว่าอ่าจริงๆเขาบอกขอโทษตั้งแต่ในอุโมงค์แล้วแต่ว่าเหมือนกับเพิ่งมาเปิดเผยว่า โอลิเวอร์เนี่ยเพิ่งอ่าขอโทษคล็อป ตอนที่ในอุโมงค์หลังจบเกมนะครับ เขาบอกว่า ขอโทษเลยเจอร์เก้นคล็อปขอโทษในเรื่องอะไรเรื่องจำได้ไหมฮะเราเสียจุดโทษที่เป็นประตูชัยก็คือ เตียโก้เนี่ยเหมือนแบบ เตะโดนเชซุสแค่บางเบาอ่ะแล้วเชซุสก็ล้มแล้วก็ให้เป็นจุดโทษเนี่ยก็คือ โอลิเวอร์ก็เหมือนกับขอโทษในจุดจุดนั้น นะครับ อืม นะก็เหมือนมีการได้มาขอโทษขอโพยกันในภายหลังขออภัยนะผมอ่านผิดนิดนึงก็คือมาขอโทษในอุโมงค์ก่อนเกมที่เจอกับลีดคือหลังจากนั้นอ่ะพอมีโอกาสได้มาตัดสินลิเวอร์พูลอีกทีหนึ่งโอลิเวอร์ก็มาขอโทษคล็อปอีกทีหนึ่งโอเคสรุปแบบนี้นะเมื่อกี้ผมอ่านผิดไปนิดนึงนะฮะ โอเคทีนี้มากันที่เรื่องราวของเคอร์ติสโจนนะครับนะ เคอร์ติสโจนส์เป็นพาดหัวใหญ่ของผมในวันนี้นะครับนั่นก็คือข่าวจากพอจอยส์นะครับนักข่าว tier หนึ่งของลิเวอร์พูลของ The Times นะครับพอจอยมาก็เชื่อได้นะฮะเขาบอกว่าเคอร์ติสโจนส์ set to sign new Liverpool contract นะครับใกล้ จ่อแล้วกัน set to เนี่ยมันคือใกล้แล้วจ่อเลยจ่อที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลนะครับแสดงว่าการพูดคุยนี่มันลุล่วงไปหมดแล้วเหลือเพียงการจรดปากกาเซ็นแล้วก็ประกาศเท่านั้นใกล้แล้ว เอ่อ โจนนะครับเล่น อยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เยาวชนรุ่น ยู เก้า ก็คือ เก้า ปีนะครับอยู่มาตั้งแต่อายุ เก้า ขวบ อยู่จนถึงปัจจุบันแล้วก็สัญญาปัจจุบันในตอนแรก เหลือถึงปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือเหลืออีก สาม ปีแต่ว่าจะต่อสัญญาให้ไปไกลกว่าเดิมอาจจะ สี่ หรือ ห้า ปีก็เป็นสัญญาระยะยาวนะครับ ทีนี้ ใน ตรงนี้สำคัญมากๆครับเขาบอกว่าเจอเก้นคล็อปเนี่ยยังคงเชื่อมั่นในตัวนักเตะว่านักเตะยังมีความสำคัญมีอนาคตกับทีมลิเวอร์พูลได้แต่ว่าหนึ่งสิ่งก็คืออาจจะมีการปรับบทบาทนะครับ นะปรับบทบาทนี่ดูท่อนนี้ครับ นี่เขาบอกว่า Klopp feels Jones has a role to play moving forward อาจจะมีการปรับบทบาทให้โจนเล่นเป็นตัวด้านบนเป็นตัวรุกข้างบนมากกว่าเดิมอาจจะไม่อยากใช้เป็นมิดฟิลด์แล้ว คือแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการลงทุนซื้อมิดฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์เน้นหนักรวมไปถึงมกราอาจจะมีสักตัวหนึ่ง เพราะว่าอะไรเนี่ย พอจอยเขียนแล้วครับว่าเกอิต้ากับออกเลตแชมเบอร์เลนเนี่ยสัญญาจะหมดแล้วก็เรื่องเรื่องการต่อสัญญาเนี่ย ยังไม่คืบหน้าเลยเขาใช้คำว่า likely to leave เลยนะครับมีโอกาสที่จะออกจากทีมสูงเลยเพราะว่าการต่อสัญญาไม่คืบเลยทั้งแชมเบอร์เลนและเกอิต้าผอและรองผอโรงพยาบาลส่วนเจมส์มิลเนอร์ก็เช่นกันก็ไม่น่าจะมีการต่อสัญญาหมดสัญญาเช่นกัน นะครับ อ่าทำให้จะต้องไปซื้อมิดฟิลด์เพิ่มแล้วก็อาจจะส่วนโจนเนี่ยจะดันขึ้นไปเล่นตัวรุกนะครับก็คือต่อไปนี้เราอาจจะ ไม่ได้เห็นโจนเป็นหลักๆในแนวแดนกลางแล้วแต่โจนจะเป็นหลักๆในแนวแนวรุกนะครับ ประมาณนั้นส่วนโรเบโตฟิมิโนพอจอยก็ confirm ครับท่อนนี้ว่ากำลังอยู่ในการที่จะเปิดโต๊ะเจรจากัน นะ อันนี้จะเปิดโต๊ะเจรจากันแน่ๆนะครับแล้วก็ด้วยฟอร์มเล่นที่ยอดเยี่ยมยังไงก็ต้องเปิดโต๊ะเจรจาครับสัญญากับฟิมิโนด้วย อันนี้ก็นำข้อมูลชุดนี้มาฝากนะครับจากพอจอยส์นะครับทีนี้มาดูข้อมูลเกี่ยวกับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเจอราร์ดนะครับออกมาให้สัมภาษณ์นะ ชื่นชมไปถึงจูดเบลลิงแฮมเป้าหมายลิเวอร์พูลนะครับเออน่าสนใจเลยนะเจอราร์ดบอกว่า เอ่อสำหรับผมเนี่ย โอ้บอลโลกมันเป็นรายการใหญ่นะที่จะได้ดูนักเตะระดับชั้นนำของโลกแต่ละประเทศเล่นกันนะซึ่งแน่นอนมีเมสซี่มีโรนัลโดแล้วก็มีนักเตะมากมายที่เป็นระดับสูงแต่สำหรับผมเนี่ยผมก็จะให้ความสำคัญไปที่ทีมชาติอังกฤษ ผมอยากผมเนี่ยตื่นเต้นที่จะได้ดูจูดเบลลิงแฮมโอ้โหเจอราร์ดพูดแบบนี้เลยนะ
My attention on, on England.
ผม ตื่นเต้นที่จะได้ดูจูดเบล
I'm really excited.
ลิงแฮมเล่นนะผมเป็น เอ่อ a massive fan of him ผมเป็นแบบแฟนตัวยงของเขาเลย เขาจะเป็นอนาคตสำคัญเป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมชาติอังกฤษใน สิบถึงสิบห้า ปีหลังจากนี้เลยแบบเป็นยาวๆนะฮะ ซึ่ง แน่นอนว่ามีผู้เล่นในอังกฤษเล่นในบอลโลกมากมาย อ่าผมก็หวังว่าอังกฤษจะประสบความสำเร็จในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับนี่อันนี้คือเจอราร์ดพูดถึง คือพอย้อนกลับไปครั้งหนึ่งเจอหลาร์ดเคยพูดใน press conference ตอนที่เป็นกุนซือแอสตันวิลล่าพูดชมเบลลิงแฮมแบบสั้นๆไม่ได้ยาวมากแต่แล้วก็ย้อนกลับไปในตอนนั้นน่ะ เบลลิงแฮมเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อช่องหนึ่งที่ชื่อว่า Channel โฟร์ แล้วก็บอกว่าโอ้ปลื้มมากๆ เจอหลาร์ดชื่นชมผมเจอหลาร์ดคือไอดอลของผมปลื้มแบบปลื้มสุดๆเลยผมแต่ผมเนี่ยต้องพยายามเบรกตัวเองนะว่าอย่าอย่าเพิ่งเหลิง แม้จะดีใจมากๆแม้ว่าฮีโร่จะชมผมก็ตามมีคนส่งคลิปมาให้ผมดูเนี่ยผมนั่งดูวนย้อนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย เบลลิงแฮมเคยพูดอย่างนี้วิธีหนึ่งแล้วเนี่ยเจอหลาร์ดมาพูดซ้ำชมเบลลิงแฮมอีกรอบนึงเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าเจอหลาร์ดตอนนี้ว่างงานแล้วด้วยนะแบบ มาช่วยเป็นตัวจีบเบลลิงแฮมให้อีกคนนึงหรือเปล่านะแต่อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะเนี่ยเออ ก็เรียกได้ว่าได้จิ้นเลยแหละนะครับ นะ เจอหลาร์ดช่วยหยอดไปแล้วหนึ่งทีนะฮะอาจจะเป็นอ้อมๆครับฮีโร่ของเขา ทีนี้มาดูโรมาโน่กันบ้างครับฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังนะครับก็ไปตอบคำถามใน เว็บไซต์ Give Me Sport ครับว่า ถ้าเกิดว่าซัมเมอร์หน้า จูดเบลลิงแฮมพร้อมย้าย ลิเวอร์พูลจะเป็นหนึ่งในทีมที่มาร่วมล่าแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ติดต่อเริ่มติดต่อหาบุคคลใกล้ชิดของเบลลิงแฮมไปแล้วคุยกับคนใกล้ตัวคุยกับเอเย่นต์ส่วนตัวนักเตะไปแล้วลิเวอร์พูลจะไปร่วมล่าแน่นอนถ้าเกิดเบลลิงแฮมพร้อมย้ายเมื่อไหร่ นะครับโรมาโน่ก็ confirm แบบนี้นะ ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องตลาดซื้อขายนะครับผมเอาข้อมูลอันนี้มาฝากกันด้วยนะครับ FSG รับปากคล็อปอย่างไร ในตลาดมกราแล้วก็ซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอขอบคุณสปอนเซอร์อีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับรถยนต์ Suzuki Super Flash Deal นะครับคุ้มสามต่อออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีหนึ่งในปีหน้ารับดอกเบี้ยสุดพิเศษรับฟรีบัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท แคมเปญนี้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเท่านั้นสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ suzuki dot co dot th นะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการลงตลาดสองตลาดถัดไปจากนี้ก็คือมกราก็ซัมเมอร์เนี่ยมาจากเบนเจคอบเจ้าเดิมนะครับก็เป็นนักข่าวในสหรัฐอเมริกาครับ เขาบอกว่าแม้ว่าช่วงนี้ลิเวอร์พูลอ่า FSG กำลังอยู่ในกระบวนการที่คุยกับนักลงทุนที่จะเข้ามาร่วมลงทุนเพิ่มเติมหรืออาจจะ คนที่จะสนใจซื้อสโมสรด้วยซ้ำอะไรแบบนี้ แต่ในช่วงที่กำลังอยู่ในกระบวนการซึ่งมันจะกินกระบวนการอาจจะยาวนาน เกินกว่ามกราคมหรืออาจจะลากไปจนถึงซัมเมอร์หน้าด้วยซ้ำเนี่ย อาจจะลากไปถึงซัมเมอร์หน้าเนี่ยคล็อปได้รับการการันตีจาก FSG อยู่อย่างหนึ่งก็คือในช่วงที่มันยังอยู่ในกระบวนการนี้ นะ จะไม่กระทบครับกับสองตลาด next to transfer window นะครับ ก็จะไม่ทบกับกับสองตลาดนี้ไม่กระทบกับ ใดๆนะกับธุรกิจกับ กับแผนงานของสโมสรที่เป็นไปตามนั้นอยู่แล้วสมมุติว่ามกราเนี่ยมีแผนว่าอยากจะซื้อสักคนหนึ่งถ้าเกิดเจอคนที่ใช่จะซื้อเนี่ย ก็ยังเป็นไปตามเดิมซัมเมอร์มีแผนลงทุนหนักกับจูดอะไรแบบนี้สมมุติอันนี้ผมสมมุติให้ฟังนะ ก็จะเป็นไปตามเดิม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตรงกับที่ ตอนนั้นเจมส์เพียร์สไปเจาะ มาให้จำได้ไหมฮะเมื่อ สาม สี่ ห้า วันที่แล้วที่ผมก็เพิ่งรายงานไปว่า เอาเขาเอานักนักวิเคราะห์ การตลาดฟุตบอลมามาพูดให้ฟังว่ายังไง FSG ต้องทุ่มให้ลิเวอร์พูลเหมือนเดิมแบบต้องอย่างน้อยเอาเงินที่มีในสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยไปทุ่มซื้อนักเตะเพราะมันก็คือ ทรัพย์สินของสโมสรอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งทีมดีเท่าไหร่มันก็ยิ่งดึงดูดนักลงทุนดึงดูดคนมาซื้อได้ดีแต่ถ้าไม่ลงทุนเลยทีมแย่ๆคนก็ไม่อยากมาลงทุน แต่ถ้าทีมดีอยู่แล้วคนก็อยากที่จะเข้ามาสานต่อเลยก็คือยังไงต้องซื้อให้มันเป็นแผนไปตามเดิมไม่ให้ทุกอย่างมันช็อต นะครับตรงนี้ก็เป็นการ confirm จากเบนเจคอบส่วน อีกเรื่องนึงเนี่ยเมื่อวานนี้ผมนำรายงานใช่ไหมครับว่ากลุ่มทุน เอส บี เอส อี นะครับ นะก็เป็นกลุ่มทุนจากสหรัฐอเมริกานะครับ ที่เขาอยากจะมาลงทุนกับลิเวอร์พูลเนี่ยที่เบนเจคอบรายงานเนี่ยเอ็กโคออกมาชี้แจงเรื่องนี้ครับคือเอ็กโคไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่ากลุ่ม Harris Business Sport and Entertainment เนี่ยหรือว่า เอช บี เอส อี เนี่ย ไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ไม่ไม่ได้สนใจลิเวอร์พูลไม่ได้ปฏิเสธแบบนั้นแต่เขาปฏิเสธในเชิงที่ว่าถ้าเป็นไปตามที่รายงานข่าวบอกมา ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่า ลิเวอร์พูลมีราคาที่สูงและจะไม่เร่งรีบขาย จอ ดับเบิลยู เฮนรี่และ FSG เนี่ยจะไม่เร่งรีบขายถ้าราคามาถูกๆเท่อๆอย่างที่ เบนเจคอบรายงานว่า สามพัน สามพัน ล้านเนี่ยอันนี้ไม่ขายเพราะว่าลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้ สี่พัน ล้าน ไม่เร่งรีบอันนี้เรื่องแรกแล้วก็เรื่องที่สอง เอ่อทางกลุ่มทุนเนี้ยจะต้องไปเคลียร์เรื่องกับการเป็นหุ้นส่วนของคริสตัลพาเลซให้ได้ก่อน พวกเขาเป็นหุ้นส่วนคริสตัลพาเลซ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนที่พลาดซื้อเชลซีก็เพราะว่าไม่ผ่านคุณสมบัตินี้การที่คุณจะมาซื้อสโมสรในพรีเมียร์ลีกคุณต้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสโมสรอื่นๆในพรีเมียร์ลีกด้วย ดังนั้นถ้าอยากจะซื้อลิเวอร์พูลต้องไปขายหุ้นของคริสตัลพาเลซ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทิ้งก่อนก่อนที่จะมายุ่งอะไรกับลิเวอร์พูลนี่ก็คือข้อมูลที่อัปเดตเพิ่มเติมจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นเมืองลิเวอร์พูลนะครับ โรนัลโด้บ้างนะครับเมื่อวานนี้คลิปตัวเต็มของโรนัลโด้ part แรกมาแล้ว นะครับเป็นคลิปสัมภาษณ์กับทางพริสมอร์แกนนะครับที่โอ้โหออกมาทิ้ง bomb ใส่แมนยูอะไรมากมายแต่หนึ่งในอันนึงที่มันเกี่ยวโยงกับลิเวอร์พูลได้นิดนึงแล้วก็น่าสนใจก็คือ ถูกถามถึงเรื่องเกี่ยวกับตอนนั้นที่สูญเสียลูก มีการสูญเสียลูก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 ชายฝาแฝด อ่าไอ้ลูกลูกฝาแฝดผมไม่รู้ว่าลูกชายหรือลูกสาวนะแต่มันเป็น ฝาแฝดอะนะครับ ที่เขาเสียไป เอ่อ โรนัลโดก็อ่าอ่าเพียรมอร์แกนก็ถามโรนัลโดว่าเป็นไงบ้างเนี่ยตอนนั้นเนี่ยแบบคุณได้รับกำลังใจโดยเฉพาะยิ่งทีมคู่แข่งตลอดกาลของแมนยูอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยที่เป็นทีมคู่แข่งอะ ที่ไปเยือนที่แอนฟิลด์นาทีที่เจ็ดแฟนบอลลิเวอร์พูลร้องเพลง You Never Walk Alone ให้กับแบบให้กับคุณให้กับลูกชายคุณคุณรู้สึกยังไง อ่าทางโรนัลโดก็บอกว่าโอ้โหผมไม่คาดคิดว่าไม่เคยคาดคิดเลยว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลจะร้องเพลง You Never Walk Alone ให้กำลังใจผมในตอนนั้น เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเดือนประมาณเมษายน นะครับช่วงประมาณปลายซีซั่นที่แล้วที่แอนฟิลด์นะเออผมแบบ ผมก็เนี่ยถือโอกาสนี้แล้วกันในการขอบคุณ ชุมชนต่างๆทั้งอังกฤษเลยที่ให้กำลังใจผมไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลเท่านั้นแบบ ทั้งอังกฤษแล้วกันใครก็ตามที่ให้กำลังใจผมเรื่องลูกนะครับ เรียกได้ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่กระทบกระเทือนจิตใจเขามากในเรื่องเกี่ยวกับการสูญเสียลูก ลูกลูกฝาแฝดสองคนนะฮะณตอนนั้นแล้วเนี่ยเขายังมีพูดด้วยนะครับว่าทุกวันนี้ยังแบบ มีการแบบ พูดถึงลูกของเขาทุกวันน่ะ เออนะครับก็ ประมาณนั้นนะฮะแบบยังคงยังคงฝังใจเกี่ยวกับการสูญเสียลูกอยู่ด้วยนะโรนัลโด้ก็มี กระทบจิตใจในเรื่องนี้ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็มาเจอกับสถานการณ์ในสโมสรแมนยูที่อาจจะ มีการขัดแย้งนู่นนี่นั่นกันแล้วก็มีการแบบมองถึงการไม่พัฒนาของสโมสรหรือของแมนยูว่าแมนยูล้าหลังตามยูเวนตุสจะตามมาดริดไม่ทันเลยอ่ะแบบเทียบห่างห่างชั้นเลยเกี่ยวกับความพัฒนาในเรื่องต่างๆเทคโนโลยีอะไรแบบนี้ สู้มาดริดสู้ยูเวนตุสไม่ได้เลยนี่คือออกมาแบบ สับแหลกในหลายๆเรื่อง นะก็ไปลองฟังกันได้ตอนนี้คลิปตัวเต็มมาแล้วไม่ใช่แค่ตัว teaser นะฮะ part หนึ่งเนี่ยก็กดไปสี่สิบเจ็ดนาทีฮะเดี๋ยวมี part สองต่ออีกวันนี้อีกนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่ากระแสดีมากๆนะครับ มากันที่สีสันอื่นๆนะครับโกนาเต้นี่ในการซ้อมลงทีมก็ดวลอีกแล้วครับดวลกับอุสมานเดมเบเล่เดมเบเล่นี่ได้บอลครับเสื้อส้มส่วน โกนาเต้เนี่ย โกนาเต้ของเราเนี่ยเสื้อสีเหลืองครับช็อตแรกจั่วบอลวืดครับ ช็อตสองครับ ตามไปบล็อกได้ครับโอ้โหเรียกได้ว่าช็อตนี้นี่ได้ใจแฟนเลยนะเท่มากครับ นะสามารถรับมือกับเดมเบเล่ได้อยู่อีกแล้วนะฮะ ภาพจิ้นอีกแล้วนะ เทรนต์เอเจนต์เทนตอนนี้อยู่ใกล้กับเบลลิงแฮมตลอดเวลาเลยเนี่ยฝากด้วยนะเอเจนต์เทนนะครับ อ่าแล้วก็เอเจนต์เทนกับเอเจนเอเจนต์เฮนโดฮะ ฝากจีบแมดดิสันด้วยนะฮะช่วงนี้มีข่าวกับแมดดิสันด้วยนะครับนี่ เล่นชุดบาสกัน ที่สนามฝึกซ้อมของอังกฤษนะ เอ้ยไม่มั่นใจว่าที่สนามฝึกซ้อมหรือที่ ที่ดูไบแล้วก็ไม่รู้เพราะว่าตอนนี้เขาไปที่ดูไบแล้วอาจจะที่ดูไบก็ได้นี่มีช่วงแบบผ่อนคลายก็เล่นชูดบาสกันนะเทนกับเฮนโดก็ชูดบาสกันแล้วแมดดิสันก็มาเล่นด้วยแมดดิสันโชว์ชูดเลยฟืบโอ้โหแม่นยำนะ นั่นแน่อวดกล้องด้วย ท่านแน่นะฮะนี่ แล้วก็เทนชูดไม่เข้าแล้วก็มากอดเล่นกับแมดดิสันครับ เทน ฝากด้วยนะทั้งแมดดิสันทั้งเบลลิงแฮมทั้งดีแคนไลท์นะพูดอย่างก็มีตังค์นะฮะ เบนโดครับ โค้ชสกอตแลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด ก็ออกมาชื่นชมเบนโดว่านี่แหละมันเป็นนักเตะที่แบบเก่งมากเก่งเกินวัยก็เลยทำให้เราเนี่ยพยายามให้เขา fast track เลื่อนชั้นขึ้นมารวดเร็วตลอดบอกผมจำได้เลยผมเคยไปดูเขาเล่น ยู สิบเจ็ด โอ้เล่นดีมาก นะ แล้วตอนนี้เราก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นแล้วเขาไม่จำเป็นต้องเล่นสกอตแลนด์ ยู สิบเก้า แล้วขึ้นมาเล่น ยู ยี่สิบเอ็ด เลย ข้ามขั้นไปเลยแบบข้ามมาเลยเพราะว่าฝีเท้าถึงแล้วก็ กับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาบอกว่า ลิเวอร์พูลก็เหมือนกัน น่าจะได้รับการข้ามขั้นเร็วๆนี้อาจจะขึ้นขึ้นไปเล่น ยู ยี่สิบเอ็ด ลิเวอร์พูลแล้วก็ได้รับโอกาสลงเล่นชุดใหญ่กับลิเวอร์พูลในฟุตบอล ลีกคัพอะไรแบบนี้ด้วย ก็เป็นไปในทิศทางในการเป็น fast track นะครับ นะ เกี่ยวกับนี่บ้างครับทิ้งท้ายที่มินามิโนะนะฮะอ่า ก็ ล่าสุดก็ออกมาพูดถึงทีมเก่านิดนึงฮะพูดถึง การร่วมงานประสบการณ์ดีๆที่ลิเวอร์พูล การได้ร่วมซ้อมกับนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากเพราะมันมีคนที่ทำงานหนักแบบชนิดที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตเช่นซาร่ากับมาเน่เนี่ย มินามิโนะบอกว่าคือสองคนที่ซ้อมหนักกว่าใครเลยซ้อมแบบหนักโคตรๆนะฮะ ขณะที่ตีอาโก้คันทาร่าแม้ว่าจะมีการบาดเจ็บบ่อยในก่อนหน้านั้นแต่เขาคือ professional ตัวจริงเพราะว่าเขาพยายามมาเข้ายิมเพื่อแบบ รักษาในจุดที่เราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเราจะไม่อยากเจ็บในจุดนี้เราต้องมาเล่นยิมในส่วนนี้เพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อตรงนี้ให้มัน หลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บในส่วนนั้นส่วนนี้อะไรแบบนี้ โอ้นี่ก็ไม่เคยเห็นมาก่อน มิลเนอร์นี่ก็คือตัวเก๋าตัวประสบการณ์แต่แบบ ยังคง แบบไม่แก่ ยังคงแบบเหนือกว่าน้องๆบางคนด้วยซ้ำร่างกายแล้วก็เป็นคนที่คอยแบบกระตุ้นเพื่อนๆในสนามซ้อมตลอดเวลา นะครับมินามิโนะบอกว่าในช่วงอยู่กับลิเวอร์พูลเขาก็ได้อะไรมาเยอะ แม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้รับโอกาสลงเล่นเท่าไหร่นักแต่เขาก็เนี่ยในการซ้อมเนี่ยเขาก็พยายามเก็บเกี่ยวนู่นนี่นั่นแล้วก็พยายามแบบ โดยเฉพาะเรื่อง physical ร่างกายเขาดูหนาขึ้นเขาบอกตัวเขาหนาขึ้นจริงๆเพราะว่าการอยู่กับลิเวอร์พูลนี่แหละครับแบบทำให้ร่างกายแกร่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปดู vlog ด้วยนะฮะตัวล่าสุดนี้ก็เป็นบอกลาเก้าอี้แมวข่วนซาร่ามาเน่น้ำตาตกนะฮะแมวของผมนะ ต้อนรับของเทพอันใหม่อันดาซีสไทเซอร์ทรีนะครับนะโอ้คนดูหมื่นแปดคนไม่น่าเชื่อนะคนดูเยอะกว่าตอนที่ผมทำคลิป vlog เกี่ยวกับลิเวอร์พูลอีกผมงงเลยนะฮะอ่ะก็ฝากไปดูด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ